นี่คือแบรนด์ที่สุดของรถ SUV นะครับ King of SUV กับ Land Rover รุ่น Range Rover Velar นะครับ 2.0D เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ราคาเบาๆเพียงแค่ 2,390,000 บาท ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ นี่ความหรูหราได้แบบนี้เลยนะครับ ไซส์นะครับจะอยู่ระหว่างกลางนะครับ ระหว่างรุ่น Evo นะครับที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ Medium Size ที่เป็นตัวรุ่น Sport นั่นเองนะครับ Velar นะครับตัวนี้จะใหญ่กว่าตัว GLC GLC Coupe หรือว่า BM X3 หรือว่า X4 นะครับ แต่จะเล็กกว่าตัว X5 นั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ได้เครื่อง 2.0 นะครับ เครื่องยนต์ 2,000 cc Turbo 180 แรงม้านะครับ เกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีด แล้วก็ระบบขับเคลื่อนแบบ all wheel drive นะครับ ระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนั่นเองนะครับ เรื่องสมรรถนะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ รถใหม่ป้ายแดง 5,990,000 บาท วันนี้จัดราคาเบาๆเป็นแค่ 2,390,000 บาทเองนะครับ ใครอยากขับรถที่ไม่เหมือนใครนะครับ ต้องรุ่นนี้คันนี้เลยนะครับ และที่สำคัญคันนี้วิ่งน้อยนะครับ 44,000 กิโลเอง มาดูดีไซน์ของตัวรถกันนะครับ ไฟหน้านะครับมาพร้อมกับระบบ LED นะครับ แล้วก็ Signature DRL นะครับ
Yes.
ก็คือ Daytime Running Light ที่เป็นตัวเอกลักษณ์ของรุ่น Range Rover นั่นเองนะครับ กันชนดีไซน์แบบสปอร์ตนะครับเขาจะเน้นดีไซน์แบบค่อนข้างปิดเรียบๆนิดนึงนะครับ แต่แฝงความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองนะครับ โลโก้ Range Rover ตรงนี้นะครับทำสีพิเศษแบบ High Gloss Black นะครับ ดูดุดันสวยงามด้วย ตัวล้อนะครับมาเป็นแบบ Double Spoke นะครับขนาด 21 นิ้วด้วยกันนะครับ นะครับดีไซน์สวยงามนะครับ หลังคาด้านบนนะครับเป็นสี Black Contrast Roof นะครับ และที่สำคัญครับดีไซน์ของตัวมือจับประตูนะครับเขาจะเป็นดีไซน์ที่เรียบไปกับตัวถังรถเลยนะครับ นี่เวลาเราขึ้นรถเราก็กดปุ๊บ เห็นไหมครับ แล้วเราอยู่ในรถนะครับ ขับรถออกไปปุ๊บมันก็จะพับลงแบบอัตโนมัติเลยไปดูดีไซน์ด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายก็ยังดีไซน์ที่แบบออกแบบโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูสปอร์ตมากๆนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ ทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเอง โลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นสี High Gloss Black เช่นเดียวกันนะครับกันชนด้านล่างก็จะเน้นแบบเรียบๆนะครับ ตรงนี้เพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถแบบ SUV นะครับ รถที่สามารถวิ่งในทางที่ออฟโรดได้นะครับ ดีไซน์เขาก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับ โอเค ฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ เปิดนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ความจุห้องสำหรับด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็กว้างด้วยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็เลยยังสามารถพับเบาะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่เป็นสาย SUV วางของเยอะๆกระเป๋าเดินทางหลายๆใบหรือว่าถุงกอล์ฟเนี่ยสบายๆเลยครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะครับเรามีให้เลือกมากกว่า 200 คันเข้าเยี่ยมชมได้ที่ www.benznk.com ของเราได้เลยนะครับหรือสนใจ Velar คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับภายในนะครับกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายนะครับทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยดีมากๆเลยนะครับนี่เราดูตัวเบาะกันดีกว่าเบาะหนังนะครับเขาใช้วัสดุเบาะหนังที่เกรดดีเลยนะครับเป็นสีเบจด้วยนะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อม memory ฝั่งคนขับนะครับโอเคหน้าจอตรงฝั่งคนขับก็จะเป็น TFT จอสีนะครับเป็นอนาล็อกนั่นเองนะครับดูสวยงามนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction พร้อมมี Paddle Shift ให้เรียบร้อยนะครับตัวหน้าจอนะครับจะเป็น Touch Duo Pro นะครับตัวนี้ ดูการดีไซน์ของเขานะครับจะเน้นปุ่มที่น้อยที่สุดมากๆเลยนะครับแล้วใช้เป็นฟังก์ชันของ Touch Screen ทั้งหมดนะครับ ตัวเครื่องเสียงนะครับก็จะมาพร้อมเครื่องเสียง Meridian ลำโพง 11 ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็กำลังขับเนี่ยอยู่ประมาณที่ 380 วัตต์ด้วยกันนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆก็จะมีตัวไฟ Ambient Light นะครับนี่ไฟ Ambient Light ก็สามารถปรับสีได้นะครับนี่ตรงช่องนะครับตรงแผงประตูด้านข้างก็จะมีนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็จะมีตัว Navigation ด้วยนะครับตัวคันเกียร์ก็จะเรียบไปกับตัวคอนโซลกลางนะครับเวลาเราสตาร์ทปุ๊บเนี่ยตัวคันเกียร์เนี่ยก็จะยกขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้แบบหมุนนั่นเองนะครับลองไปนั่งดูด้านหลังกันดีกว่าว่านั่งสบายกว้างขวางกว่าตัว GLC ไหมนะครับพนักพิงตรงช่วงน่องเนี่ยเขาดีไซน์ค่อนข้างใหญ่นะครับนั่งสบายและที่สำคัญนะครับตัวพนักพิงหลังเนี่ยเราสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่เราปรับเอนได้ เป็นระบบไฟฟ้านะครับโอเคนั่งสบาย สรุปรถกันเลยนะครับกับ Land Rover รุ่น Range Rover Velar นะครับ 2.0 นะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับรถปี 2018 เลขไมล์น้อยนะครับเพียงแค่ 44,000 กิโลเป็นรถศูนย์ไทยแลนด์นะครับราคาเบาๆนะครับ 2,390,000 บาทนะครับจากราคาใหม่ป้ายแดงเนี่ย 5,990,000 บาท ราคานี้สุดคุ้มเลยครับเหลือเชื่อนะครับราคาเบาๆเพียงแค่ 2,390,000 บาทได้ขับแบรนด์ Range Rover ที่สุดของตัว SUV นะครับมาที่ BenK ของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ